สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมครับคลิปนี้แหมต้องไปไวๆนะครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ขออนุญาตลงรายละเอียดน้อยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะเต็มครับแล้วก็โพเพละเดี๋ยวมันจะมืดต้องขอกราบขออภัย พระองค์นี้เรียกว่าเป็นพระพิมพ์ยอดขุนพลนะครับผมเป็นพระยอดขุนพลบางท่านอาจจะเรียกว่าเล็บมือนั่งบัวก็ได้นะครับผมเป็นพระพิมพ์ยอดขุนพลเนื้อว่านนะครับเนื้อผงว่านนะครับผมขลังมากๆครับผมเป็นของราชบุรีนะครับผมก็คือเป็นของท่านหลวงพ่อขันครับหลวงพ่อขันแห่งวัดพระศรีอานนะครับจังหวัดราชบุรีรุ่นแรกนะครับผมเป็นยุคต้นๆรุ่นแรกนะครับสร้างไว้เมื่อปี 2504 ผมบอกได้อย่างนี้ดีกว่าเพื่อเป็นการรวบรัดตัดความว่าพระองค์นี้ใครอยู่ราชบุรีต้องรู้ต้องทราบนะครับเพราะเป็นพระดังเป็นพระที่แบบโดดเด่นมากในจังหวัดใกล้เคียงและจังหวัดราชบุรีนะครับผมลองพิมพ์คำว่าหลวงพ่อขันนะครับวัดพระศรีอานนะครับ แล้วดูเข้าไปดูประวัติท่านนะครับผมเสร็จแล้วดูอภินิหารนะครับผมพระรุ่นนี้องค์นี้แบบนี้ นะครับเด่นมากๆทางโชค แล้วก็ทางด้านที่แบบเด่นจริงๆเลยนะครับผมเรื่องอุบัติเหตุครับนะครับ เพิ่งมีมาไม่กี่ปีเนี่ยนะครับผมก็มีการโดนอุบัติเหตุนะครับเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยไม่เคยเป็นอะไรชนยับเลยครับแต่คนในนั้นไม่เป็นอะไรเลยครับเหลือเชื่อครับนะครับเพราะใส่พระ พิมพ์ยอดขุนพลของท่าน หลวงพ่อขันวัดพระศรีอานองค์นี้องค์เดียวนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยผมเล่าคงจะไม่ได้มากมายเพราะว่ามันโพเพแล้วอ่ะมันจะมืดแล้วต้องกราบขออภัยเอาเป็นว่าผมแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าใครอยากรู้ประวัติองค์นี้นะพระองค์นี้ว่าดีขนาดไหนเนี่ยน่าเก็บขนาดไหนต้องรีบนะครับ ผมเชื่อว่าคนราชบุรีเล่นพระเยอะมากนะครับผมเก็บได้เก็บนะครับผมพิมพ์คำว่านะครับใน Google ก็ได้หาประวัติเลยครับของหลวงพ่อขันวัดพระศรีอานดูเดี๋ยวท่านจะต้องรีบกลับมาเอานะครับท่านเก่งทางด้านอภินิหารเกี่ยวกับอุบัติเหตุมากเลยนะไม่ว่าอุบัติเหตุรถยนต์หรืออุบัติเหตุต่างๆแคล้วคลาดมาตลอดเลยแคล้วคลาดจริงๆครับนะครับผม พระอะไรที่แบบแหมต้องบอกว่าถ้าพุทธคุณไม่ดีนะทางช่องแบ่งเก็บไม่กล้าเอามาลงนะครับผมอ่ะ ผมบอกไปแล้วเดี๋ยวบอกความสูงความกว้างก่อนนะครับความกว้างของพระองค์นี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับโดยประมาณถัวเฉลี่ยนะครับ 2.2 เซนติเมตรนะครับ 2.2 นะครับผมและความยาวอยู่ที่ 3.2 นะครับอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตรโดยประมาณบวกลบอย่างละมิลนะครับผมองค์นี้ถือว่าสภาพสวยนะเป็นเนื้อว่านแห้งกักเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผมบอกราคาไปก่อน องค์นี้ก็เช่นกันนะครับผมขอเป็น section แรกองค์นี้นะครับผม section แรกเอาไปนะครับผม 2,000 บาทนะครับ แพงผ่านนะครับใครดูไม่รู้ไม่ใช่ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนราชบุรีดูแป๊บเดียวก็ผมว่าหายอ่ะผมว่าหายแน่นอนเลยเพราะว่าอภินิหารนี่โหเด่นทางด้านอุบัติเหตุมากใครที่ขับรถนะครับขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เนี่ยถ้าไม่มีหลวงปู่ทวดไม่มี25ศตวรรษใช้เอาองค์นี้ไปเลยครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โหจ้าบจ้าบครับบอกได้ตรงๆเลยว่าดีมากๆอาราธนาถึงหลวงพ่อขันแห่งวัดพระศรีอานดูนะครับสร้างไว้ปี04นะครับองค์นี้เป็นถือเป็นรุ่นแรกปี04นะครับท่านเก่งดังด้านอุบัติเหตุมากเลยว่าปลอดภัยอะแคล้วคลาดมากเลยนะครับผมโอเคมา เอาไป 2,000 บาท section แรกนะครับ section ต่อไปไม่บอกว่า up เท่าไหร่ตามราคานะครับแต่จะต้องถูกกว่าที่อื่นพยายามจะให้ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนเพราะนี่คือช่องแบ่งกันเก็บครับนะครับโอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะหายเดี๋ยวมันจะเต็มอ่ะต้องกราบขออภัยนะครับผม 2,000 บาทนะครับไม่ลดงดต่อขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับผมข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บครับนะครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนแคปหน้าจอเข้ามาเลยครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำนะครับ ID Line หมายเลข 0846786958 เห็นพระอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อขันวัดพระศรีอานอย่างนี้ของเกมีเพียบนะครับผมต้องระวังนิดนึงนะครับโอเคนะครับผมมาครับมาส่องกันดูครับ 0846786958 นะครับผม พร้อมเช่าพร้อมโอนก็แคปหน้าจอเข้ามาเลยนะครับต้องเชื่อมือเชื่อใจด้วยนะโอเคครับผมมาส่องกันครับ ที่รีบเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะหายอ่ะนะครับผมคลิปมันจะเต็มต้องกราบขออภัยนะครับองค์นี้ยังถือว่าสวยนะสภาพเดิมๆนะสวยนะครับผมพิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ยอดขุนพลนะครับผมยอดขุนพลบางท่านสมัยก่อนเรียกกีบบัวมั่งเรียกเล็บมือมั่งแต่จริงๆเขาให้ฉายาเป็นยอดขุนพลไปแล้วสุดยอดแห่งแคล้วคลาดอุบัติเหตุนี่ไม่ได้กินไม่ได้กิน นะครับผม สาธุเลยครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ท่านนี้ก่อนเนาะ นะครับผมอย่าพลาดนะลองเข้าไปดูนะครับพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับลองหาข้อมูลดูนะครับผมแล้วรีบกลับมาเอานะเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย โอเคนะสวัสดีครับ